ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรครับนำกำลังเข้าไปเกลี้ยกล่อมชายคนหนึ่งที่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรหลังจากที่มีอาการคล้ายกับขาดสติแล้วไปนั่งอยู่บนหลังคาบ้านครับแล้วก็ถือมีดไว้ด้วย ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานกว่า1ชั่วโมงครับก็เลยยอมวางมีดลงแต่ก็ไม่ยอมลงจากหลังคาบ้านทำยังไงครับไปตามญาติมานะครับปรากฏว่าญาติใช้เงิน200 บาทอ้าวยอมลงมาเฉยเลยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้บันไดพาดครับให้ไต่ลงมาแล้วก็ลงมาได้อย่างปลอดภัยเขาก็บอกว่า เสพยาบ้ากับเพื่อนจริงนะครับหลังจากนั้นก็เมาจำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็มีรายงานว่าไปอาละวาดทำลายสิ่งของในบ้านสุดท้ายไปปีนอยู่บนหลังคานะครับตำรวจมีการคุมตัวส่งเข้าบำบัดรักษาตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลยโสธรครับ ส่วนที่นครราชสีมาตำรวจได้รับแจ้งจากชายคนหนึ่งในตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายว่าลูกชายเนี่ยเมายาบ้าคลุ้มคลั่งนะครับอันนี้คือชายก็แจ้งมาแบบนี้ตำรวจนำอุปกรณ์ครับเป็นไม้งามเข้าไประงับเหตุแล้วก็คุมตัวไปบำบัด ชายคนนี้เนี่ยเขายอมรับเลยบอกว่าลูกชายเสพยาบ้าหนักมากเคยนำตัวไปบำบัดรักษาแล้วแต่พอกลับมาอยู่บ้านก็ยังมีอาการทางจิตเวชอยู่ถ้าเมาสุราก็จะคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายสิ่งของในบ้านก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาคุมตัวไปส่งที่โรงพยาบาลพิมายเพื่อทำการบำบัดรักษาต่อเพราะรักและเป็นห่วงลูกกลัวว่าถ้าปล่อยไว้นี่อาการอาจจะกำเริบหนักอีกนะครับแล้วก็อาจจะไปทำร้ายชาวบ้านหรือว่าคนในบ้านจนถึงขั้นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ครับ
มันเคยติดเคยเล่นมา
ครับ
อยู่ในระหว่างที่ เขา พักการบำบัดนี่
ครับ
รายงานตัวอยู่
ครับ
นั่นแหละมันเลิกไม่ได้เนาะ
เขาบอกกันเรียบร้อยถ้าตั้งการที่ทำงานผมเอาใบข้อมาคุยใจเลย
แต่ตอนนี้มันมาอย่างงี้อีก
ผมอยากเอาไปรักษาเฉยๆของการเทศเนี่ยตอนนั้น
เพราะว่ามันก็เป็นต่อไปมันก็เป็นโรคประสาทนะพวกนี้
ที่จังหวัดหนองคายครับนายสมภพ สมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายและนายอภิกิจชโรจน์ประเสริฐครับรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดผู้แทนสำนักงานปปส.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและศุลกากรรับตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีในคดียาเสพติดจากสปป.ลาวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย5คนหลังจากที่หนีไปกบดานนะครับโดยทางการลาวได้มีการตรวจสอบควบคุมตัวไปได้ก่อนจะส่งกลับซึ่งก็เป็นผลมาจากการประชุมทวิภาคีไทยลาวว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่ทั้งสองประเทศได้บรรลุข้อตกลงในการร่วมมือการติดตามจับกุมผลักดันผู้ต้องหาหลบหนีตามหมายจับคดียาเสพติดกลับประเทศต้นทางโดยฝ่ายลาวให้คำมั่นว่าจะดำเนินการตามเป้าหมายส่งกลับผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ไทยต้องการจำนวน 21 คนครับ